กรมชลประทานค่ะนำสื่อมวลชนลงพื้นที่ไปติดตามการบริหารจัดการน้ำเขื่อนแม่กลองในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีและจังหวัดราชบุรีเพื่อเผยแพร่ข้อมูลการจัดสรรน้ำและสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องแก่ประชาชนค่ะ โดยกรมชลประทานค่ะนำคณะสื่อมวลชนลงพื้นที่ฝั่งขวาของแม่น้ำแม่กลองโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาท่ามะกาเพื่อติดตามการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่พร้อมกับรับฟังบรรยายสรุปการทำงานของโครงการโดยมีนางสาวสุทธินีโสรจะหัวหน้าฝ่ายจัดสรรน้ำและปรับปรุงระบบชลประทานโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาท่ามะกาให้การต้อนรับและให้ข้อมูลพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง โดยหัวหน้าฝ่ายจัดสรรน้ำและปรับปรุงระบบชลประทานได้กล่าวว่าโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาท่ามะกาครอบคลุมพื้นที่ 6 อำเภอ 2 จังหวัดคือจังหวัดกาญจนบุรีครอบคลุมพื้นที่ 2 อำเภอได้แก่อำเภอท่าม่วงและอำเภอท่ามะกาและจังหวัดราชบุรีครอบคลุมพื้นที่ 4 อำเภอได้แก่อำเภอบ้านโป่งอำเภอโพธารามอำเภอเมืองราชบุรีและอำเภอจอมบึงซึ่งแบ่งพื้นที่เพื่อบริหารจัดการและส่งน้ำออกเป็น 5 ฝ่าย
ในการบริหารจัดการในหน้าแล้งของโครงการส่งน้ำบำรุงรักษาท่ามะกานะคะ เส้นคลองใหญ่คลองหนึ่งฝาเนี่ยนะคะ ก็เราจะมีการเตรียมพร้อมประชาสัมพันธ์นะคะ ให้กับเกษตรกร ผู้ใช้น้ำเนี่ยได้รับทราบถึงการบริหารจัดการน้ำของเรานะคะ อาจ จะให้ ทางกลุ่มผู้ใช้น้ำเนี่ย หาสถานที่เก็บกักน้ำสำรองไว้ใช้ หรืออาจจะมีการแนะนำให้ปลูกพืชที่ใช้น้ำน้อยนะคะ ช่วยด้วย ส่วนในฤดูฝนเนี่ยเราก็จะมีการประชาสัมพันธ์เหมือนกันว่า เราจะทำการพร่องน้ำในกรณีที่ฝนตกหนักนะคะ มีน้ำเยอะเนี่ยเราก็มีการ พร่องน้ำเพื่อให้น้ำในคลองเนี่ยสามารถรับน้ำได้อย่างที่เรียนไว้ตอนแรกเนี่ยทางด้านฝั่งขวาเนี่ยอาจจะมีทางด้านน้ำป่าไหลลงมาสมทบด้วยในคลอง
จากนั้นนะคะทางคณะได้เดินทางต่อไปที่สถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าบ้านห้วยดอกไม้หมู่ที่ 8 ตำบลเขาขลุงอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการชลประทานสำคัญค่ะที่ช่วยสนับสนุนการเกษตรและอุปโภคบริโภคในชุมชน โดยนายพันเทพโกมารกุล ณ นครผู้อำนวยการโครงการชลประทานราชบุรีได้กล่าวว่าบริเวณพื้นที่นี้ประสบปัญหาการขาดแคลนน้ำเนื่องจากยังไม่มีแหล่งกักเก็บน้ำที่เพียงพอสำหรับการอุปโภคบริโภคและการเกษตรกรมชลประทานโดยโครงการชลประทานราชบุรีสำนักงานชลประทานที่ 13 จึงได้ก่อสร้างสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าพร้อมระบบส่งน้ำและก่อสร้างอาคารถังพักน้ำเพื่อเป็นแหล่งเก็บกักน้ำช่วยบรรเทาความเดือดร้อนจากการขาดแคลนน้ำในช่วงฤดูแล้งได้เป็นอย่างมากส่งผลให้ประชาชนในพื้นที่มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ขณะที่พันโทสมบูรณ์มีคติธรรมประธานกลุ่มเกษตรกรผู้ใช้น้ำบ้านห้วยดอกไม้ได้กล่าวว่าหมู่บ้านหมู่ที่ 8 นั้นเป็นพื้นที่นอกเขตชลประทานในช่วงหน้าแล้งประชาชนในพื้นที่ไม่มีน้ำใช้เพื่อการเกษตรปัจจุบันได้มีสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าบ้านห้วยดอกไม้ก็เลยทำให้ตนและประชาชนในพื้นที่นั้นสามารถทำการเกษตรได้และมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ก็เป็นประโยชน์ครับเพราะ เป็นโครงการที่สูบน้ำ ขึ้นเหนือคลองชลประทาน ซึ่งทางหมู่บ้านเราหมู่ 8 หมู่ 10 หมู่ 13 ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่เหนือคลองชลประทาน จะเสียเปรียบกับหมู่อื่นที่เขาอยู่ในตำบลเขาขุงซึ่งเขาอยู่ใต้คลองชลประทาน เขาจะได้น้ำตลอดทีนี้พอเหนือคลองชลประทานมันจะเป็นปัญหาภัยแล้ง ช่วงฝนทิ้งช่วงเดือนกรกฎาคมสิงหา ซึ่งเป็นช่วงของการทำนานะครับ พอฝนทิ้งช่วงปุ๊บนาไม่ได้ทำถ้าไม่ทำช่วงนี้ก็จะ ไม่ทันช่วงของการเก็บเกี่ยวของเกษตรกรฉะนั้นก็ได้โครงการของทางชลประทานที่ทำโรงสูบน้ำขึ้นไปเก็บบนภูเขาแล้วปล่อยให้ ในท้องไร่ท้องนาได้ใช้งาน ก็ถือว่ามีประโยชน์มากครับ ก็ปกติเกษตรกรของหมู่ 8 ที่เราใช้อยู่นะครับ ปกติก็ไม่มีโรงสูบน้ำก็จะใช้น้ำตามบ่อธรรมชาติ ซึ่งปีไหนถ้าเกิดฝนตกน้อย ก็จะไม่มีน้ำถ้าปีไหนฝนตกอุดมสมบูรณ์เราก็มีน้ำทำนา ถ้า ยิ่งช่วงที่ผ่านมาเดือนสิงหาที่ผ่านมา ฝนไม่ตกหรือตกปริมาณน้อยไม่มีปริมาณน้ำที่จะช่วยการเกษตร ทำให้เกษตรกรไม่สามารถทำนาทำไร่ได้ ก็จะมีผลกระทบต่อ ชีวิตของชาวเกษตรกรนะครับ พอมีโครงการน้ำขึ้นมาก็ยังช่วยแก้ปัญหาเรื่องของภัยแล้ง